กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบอร์ทุกท่านอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ้อกับซ่องบ่าวเตชินอีกแล้ว มื้อนี้กับ
อย่าใส่
เป็นมื้อใส่บาตรเนาะเฮ็ดบุญเหือน
ปลาน่ะ ปลาอาจารย์ใส่ บ้านนะ
ได้ แต่งผ้าขาวแล้วเรียบร้อย
อ๋อปลาอาจารย์ไม่ใช่
ผ้าขาวสิบผ้า
พระอาจารย์
ประชมบ่นี่ประชมรถช่องรถช่องประชม
เดี๋ยวเมื่อยังเลิกกันยองมันสาวจะได้ละเอินดอง
โอ้ผู้นี้ได้ขี้มูกย่อย
ย่อยก็ได้ช่วยเดือนนึงเอินดองเขาก็เสียขึ้นสองแข้ง
แต่ทางที่แย่พี่ เพิ่นกินหวาน
เอาออกมา
ครูบาเพิ่นก็ขึ้นมาเลย บอนใส่บาตรพี่น้องเอ้ยนี่เด้ นี่อยู่ทางไหน เกียมสิใส่บาตรบัดนี้สิถวาย เขา กองบุญ
เจ้าของมันคือสิตายไปเบิดแล้วล่ะ
โดย เอาบุญนำกันเด้อมื้อนี้มื้อใส่บาตร เตรียมยาคูขึ้นมาสิใส่บาตรตอนเช้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิถวายพาข้าวถวายกองบุญถวายต้นมื้อนี้ ถวายพาข้าวสังฆทาน มาทางนี้เอื้อยเลี้ยงทางนี้ พระข้าวหอก็มีของส้มของหวาน อาหารขาวครบ
ว้าวแน่ทายบ่ว้าว แต่อุ๊บเนาะผู้เอ็ดบ่ได้กินผู้กินได้เอ็ดอันนี้แหละมันนานได้ อันได้แล้วผู้อยากกินก็เอ็ดกินแล้วไปแล้ว
<laughs> พูดโอ้ยกินแล้วทางนี้ ซีเบิ้งเพิ่นว่าสิแซ่บซำใด <laughs> โอ้ใส่หมักมี่ ขนุน หมักมี่หมักแตงพี่น้องเอ้ยใส่ แซ่บเพิ่นว่า หอมหมักมี่ก็ได้อันในต้นเฮานี่พอดี ซอย หมักมี่มากเดียวในกกนะ พอดีเอาบุญ
แรกไปพาทาง แรกก็สร้างเอาสร้างเอา บัดเวลาเพิ่น
เรียกพระเขาที่
เวลาเพิ่นหุ้นหวยเวลา
ให้คุย
เออมัน
เพิ่นจะกินข้าว
จะถามที่บ้าก็ถาม
เวลากินข้าวโอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ว่าซั่น โอ้ก็ทำท่าว่าโอ้จะเข้าห้องน้ำโอ้บ่ได้บ่ได้จะเข้าทีหลัง
เนี่ย ประตูท้าย โอ้ยเอามาพี่ประตูเปล่านะมาพี่สิกินนี่ เราอยากได้ เราอยากได้จาน
งั้นเรื่องเพิ่นเว้ากันพี่น้องเอ้ย เพ่ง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  เมกาสบายดีกล้องนะแม่เมกา
นี่มะ
สบายดียิ้มหวานนะแม่ ยิ้มหวานนะแม่ เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอ้าเบิ่งกับเบิ่งเอ้า
เพิ่นเบิ่งเบิ่งเพิ่นเข้ากล้อง
มันยิ้ม
ท่านก่อนอย่าขู่เลยเนาะทางนี้
วากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อุกาสาวันทามิพันเตเจติยังสาปัง
ธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ตันเตสตาภวตุเตสยมังคลานิกาทวานกะทามุขลังวิวาทาปินิยจินจายตุตาวจนังปานาคายมาเสสันเตนะ
ตักบาตร ตักบาตรตอนเช้า เด้อบุญนำกันเด้อ
มันอันนั้นเริ่มใส่ทั้งไหนนี่
โสมาวิธินาสิตวา
ธนัด
พูนพูน
มุนิ
อ๋อธนัดไทยธนัดมันเนาะ
ทางพูนมา
เตส
สบายดีพี่น้อง
ตาภวตุเต
อันนี้
โดย
ใส่บาตรนำกันได้พี่น้อง
ก็ธนัดไทยธนัดมันเนาะ
ลานิสัจจังวิหายสิตาโตตันเตสตาภวตุเตสยมังคลานินันโทปนันทะสุตพังวิพุทังม
มามาเอาบุญนำกัน ปลดเกิบใส่บาตรบ่ ปลดเกิบใส่บาตรมาสิวะ
อันนี้ฝนตกบ่
หิติงโกเตนะเทระสะเคนะตมาพยันโตอิทูปเทสะวิธินาทิตวามุนินโทตันเตสตาภวตุ เตสยมังคลานิทุคาหันทิพุทธเทนะสุทังสหทังปมมังวิสุทธิสุติทิภกาพิธานังญาณาคเทนาวิธิทิตวามุนิสาภวันตุเต อาลานิเอตาปิพุทธาสยมังคลาอัตตาคาทังลังขันตุสัพพเทวตาสาปะธัมมา นุภาเวนะสเทวตาสาปสังฆานุภาเวนะสทาโสที ภาวันตุเต
คือแต่ยันพลาดเนาะ
อ่าบัดนี้สิอ่านเด้อผู้ผู้คนเอ้ย พวกญาติพี่น้องแม่ อ่าบัดนี้สิอ่านพระรายชื่อเด้อผู้ต้นเด้อนำ พ่อตาเสียงทองพ่อตา
บุญนำกันเด้อพี่น้องใส่บาตรตอนเช้าวันนี้
แก้ว อ่าครอบครัวเท่า สุขสนะเนอละ
ตอนเช้าๆเอาบุญเฮือน
ได้เฮ็ดต้น เงิน หนึ่งต้น
บุญสังฆทาน
เป็นเงินจำนวนหนึ่งแสนกีบ
ปีสุดท้ายปีนี้เฮ็ดสามปี
อุทิศถึงพ่อเสียงทองเนอเป็นที่สองครอบครัวเท่าสิ้น
ปีนี้เป็นปีสุดท้ายเนาะปีนี้นะ ตักบาตรตอนเช้าอันนี้
ได้เฮ็ดต้นเงินหนึ่งต้นจำนวนเงินห้าสิบพันกีบอุทิศถึงพ่อตาเสียงทอง ที่ล่วงลับไปแล้วเพิ่นมาจับเอาเนอเพิ่นว่าครอบครัว เท่าใน ห้าสิบพันกีบให้ให้ สีหูบ่ หนึ่งต้น ห้าสิบพันกีบ บานี้ครอบครัวเอื้อย ในเรือซ้อนเนาะ ได้เฮ็ดต้น ห้าสิบพันกีบเพิ่นเขียนให้ แล้วก็ให้ ต้นหนึ่งสอง ให้ ป้าเมยบ่ หนึ่งต้น สมอ ว่าป้าเมยกับป้าเมยหนึ่งต้นห้าสิบพันกีบให้ คุณสวัสดิ์วัน
ลงสลัดเด้อ
หนึ่งต้นห้าสิบพันกีบให้ท้าวแสงพระจันทร์
ไปดี
หนึ่งต้นห้าสิบพันกีบให้พ่อ คูณ
เสื้องามเอาไว้อยู่ไหน
คูณเฮือน
เสื้อดำ
อยู่กับไสนอหนึ่งต้นห้าสิบพันกีบ
เห็ดกินเด้ แล้วเราก็ไปเตรียมยอผ้าเข้ามาให้เพื่อน
ให้เจ้าพญานาค หนึ่งต้นสิบพันกีบให้เจ้า
ยอผ้าเข้าขึ้นมา นี่แหละ เพราะว่าก็จะแต่งแล้ว
แม่ธรณีหนึ่งต้นสิบพันกีบให้เจ้า
คนน้อยอยู่ใส่บัตร
กรรมนายเวรหนึ่งต้นสิบพันกีบให้ท้าว
ฮิบเอาไปละ ฮิบเอาไป
น้อยศีละ บานบ่หนึ่งต้นสิบพันกีบให้
ทหารก็ใส่บาตร
หนึ่งต้นสามสิบพันกีบ
<laughs>
แล้วได้แล้วได้
แล้วแล้ว
อันนี้ก็ให้พ่อตาคำมี
แล้วแล้วยังผู้หนึ่ง
หนึ่งต้นสี่สิบพันกีบให้พ่อ
ป้าไก่
<laughs> จำก็ผู้วังหนึ่งเนี่ย
อันนี้เด้ปะเนี่ย อันนี้ก็บ้านลาวก็ใช้ของลาวทงลาว ใช้ ไปห้าพันซื้อเหล้า
เสียงคนน้อยหายบ่นี่สิ
เอาเอาไม่เนาะสัตว์
อืม
นี่
นี่กลับบ้านอยู่
ได้สู้เฮ็ดเนาะ
เก็บ
ได้โคม
กลับบ้าน
ขนม
หรือ
แล้วก็
พี่น้องเอ้ย
พ่อ
มัดใส่
เสียวขึ้น
ที่ญาติพี่น้องและลูกหลานได้ตั้งขนมกินหนึ่งกอกสองสามกอกเนาะ
ถวายเพิ่นละบัด
เดี๋ยวแล้วปาก
ยอพ
ไปอีกด้วยแล้วได้ลูกเอาไปได้ไปได้
เดินไปไหน
เออเอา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 มาแล้ว
เอาแม่ มามาครับ
มาเที่ยวนี่ ห้าหา
เอาพาเข้าขึ้นบัด ถวาย
ผู้ชายย่อบาทแม่เด้อ ได้
ถวายพระเข้า
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปัสสวาทมิสวาทอาหูพุทโธ คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮา อาหูธัมโม คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮา อาหูสังโฆ คุณพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮา สุทินัง วะตะเมธานัง ทานังเม ปริสุทธัง อาสวัคขยาวหัง นิพพานาปัจจโยโหตุ ทุติยัมปี ตาติยัมปี สุทินัง วะตะเมธานัง ทานัง อันนี้สอนมาเขาคนเดียวเอาเอาสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิเอา มัดเอาเด้อพ่อตาเสียงทองพ่อตาสุพรรณไม่นายโจมเนาะพ่อตาแก้เนาะไม่นายมัน ที่ลูกหลานญาติพี่น้องอุทิศไปขอให้ฮอดขอให้ถึงขอให้ดวงวิญญาณ ของ
หมื่นก็แล ผู้ใดได้สร้างพระธาตุเจดีย์เข้าเปลือกให้เป็นทานก็จะได้ยศบริวารประมาณสามสิบสองหมื่น เป็นทานก็จะได้ยศบริวารประมาณว่า ประมาณว่าล้อมวัดอารามก็จะได้ยศบริวารประมาณว่าสิบหกหมื่นก็มีแลผู้ใดได้สร้างกองมหากฐินให้เป็นท่านก็จะได้ยศบริวารประมาณว่าแปดสิบหมื่นแลผู้ใดได้สร้างกองอัฐะ ให้เป็นท่านก็จะได้ยศบริวารประมาณว่าสามสิบหกหมื่นอโหสีก็มีแลผู้ใดได้สร้างทุ่งท้าย สร้างเครื่องเสพ ตุริยะดนตรีมีของกอง ระฆังหอยสังและสิ่งแสงให้เป็นท่านก็จะได้ยศบริวารประมาณว่าสามสิบหมื่นและผู้ใดได้ ให้เตียงตังเสือสาอาสนะหมอนมาหมอนปาภาและนามานานามีประการให้เป็นท่านก็จะได้ ยศบริวารประมาณว่าหกหมื่นอโหสีก็มีและผู้ใดได้ปุกตูบ เขากรรมให้แก่เจ้าภิกขุเขาปริวาสกรรม ก็จะได้ยศบริวารประมาณว่าสิบหกหมื่นและผู้ใดได้สร้างสวงวิหารวิธานให้บอนให้เป็นบอนทายดังนั้น ละสิละภติ ก็ยอมได้ยศบริวารประมาณว่าสี่หมื่นอโหสีก็มีและผู้ใดได้ให้ ได้ ให้ปัตตัง ยังบาทเป็นท่านก็จะได้เสวย ภาราสนะคำ ห้อยหมื่นสี่พันแล ผู้ใดได้ให้ เพสัสสังยัง
มาฮอดขั้นตอนสุดท้าย คือการอนามัย ล้างถ้วยกองบุญก็เอาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืม ถ้วยกับปาดโถผ้าเข้า สิบสองผ้า อู้ผู้ล่างก็สามคนสองคนคำล่าจะบ่อยากเข้าบ่บัดจ้าร้อยจะคือเอาดีแท้วะยังก็เห็นเลือดแปลงเป็ดว่าซั่น <laughs> ผู้สาวเห็นผู้สาวกินเลือด <laughs> มาฮอดทางนี้เพราะว่ามีหมอลำ
อะไรนะ อะไร
แม่ใครสิได้ ขออวยพรเด้อสาธาไทยผู้ทำบุญแจกใจ ขอให้ถึงญาติพี่น้องโอ้ยไม่นายบุญผู้ห่างไกล ขอให้ท่านนั้นได้จงคอยอยู่มีความสุข ขึ้นเมื่อบนสวรรค์ผมอยู่วิมานเมืองผา บุญพลามาสร้างทำบุญแจกใจ ขอให้ถึงญาติพี่น้องผู้ใดสิ้นสีบสีวันเดือ ขอให้มึงจุ้มเจ้าให้มีบุญเอ้ยพระลาทรง อานิสงส์เด้อทรงให้สถาเจ้า เอ้ย คอยเจริญ ตาเจ้า คอยสบายหลานแม่นายโอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยนา
ฟังลำสุดท้ายกันได้ฟังลำพี่น้องเอ้ย
เออลำอันนี้แล้วเอาไทยให้พ่อเด้อของครู
โดย
แม่นายคำเสวยขอเสวยแล้วก็ท้าวสุข ทั้งครอบครัวลูกเต้าสุขสนะก็คือกัน แม่ฉันเอ้ยละของเฮาผู้ที่เป็นหลานไทย ให้มีใจมีสอดฝนตกมาได้ใจ โชคก็ให้ลังไหล ใช้กระหมันตั้งแต่กุ้งปลาซิวาว ให้ลังหอม โอ้ยน้อ โอ้ยละนา ขอสุขสมหวังเด้อ
โดย
เออแม่คำอะไรวงสว่าง จากเจ้าเจ้าแม่เจ้าใหญ่วงสว่าง เจ้าผู้เป็นสถา แต่งทานมาตอน ขอให้พรน้ำเจ้า พระเจ้าเฮาไว้มาสวย ให้เจ้าลำเจ้ารวย โชคแต่เงินมาแต่เขา คำเจ้า ให้แกนแข็ น ขอให้ได้ลูกเต้าเว้าง่ายนะพังควม และมีบุตรีบุตรตายว่านอนสอนใด ว่ากับใจต้องรวยจาน้ำก็นิ่มอ่อน ขั้นได้ลูกก็ได้ลูกปากหวาน ขั้นเจ้านั้นได้หลานขอได้หลานนั้นปากเกียงขั้นมาเลี้ยงใหญ่แล้ว ไอ้คุณเจ้า เอ้ย ให้สวยสู้ คุณพระเจ้า ให้สวยสวย โอ้ยนา เอ้ยสิลาแล
โอ้้ย
ว ก็บ่คือแล้วยี่ห้อไผมา
พี่น้องมาฮอดนี้ค่ะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าว เตชินด้วยพี่น้อง สุดท้ายก็ได้พังลามสบายดี
เออไม่